ได้
ดอก
เอาเอา
สองดอกเลยเนี่ยเห็นไหมนี่เนี่ย
อืมตัดเลย
เออเห็นไหมเออหยิบท้ายเอาท้ายเอา อืม เออได้สองดอกแล้วเรา หาไปหาไป ไปหาไป ไป
เฮ้ยเจอแล้ว
ว้าวดอกเบลอเลย หยิบนาง ตาดีก็เจ้าเด้อไม่เจอเห็ดหรอ ไม่ใช่ใช่เอาเออนั่นแหละ ไปเอาไปใส่กระตาให้ยาย เอา ไปหลบยายแก้มเอาใส่กระตาน้ำยายเด้อ ไปหัน ใส่กระตาน้ำยายเลยลูกไป ไปใส่มา ไปใส่กับยายให้ยายได้เป็นสวนกระตา ยายทางไหนยายทางนี้เดินตามถนนนู่น ถึงนั่งออกจากมดแดงด้วยลูก อ๋อน่ะไปไปไปมดแดงกัดเออไป ถอยหรือมดแดง อ่ะอ่ะนั่งให้กัน เด้อดอกเห็ดเบิ่งดอกเห็ดซอยข่อยในเด้อพี่น้องเอ้ย
จะตะวันจะ
ดอกใหญ่สองดอกก็วัดแดงกันทั้งละ เห็นอยู่ นี่เห็นอยู่ ก็ได้ซื้อดอกเลยย้ายมองเดียว นี่จะดอกง่ายๆเจ้าเบิ่งแน่ งามคักคือหยัง จังว่า ส่วนมันอยู่หนาเนาะ โอ้ สวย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  โอ้ยสวยนี่สวยนี่สวยอยู่ ไปเชียร์นี่หนีอย่างนั้นก็ได้ โอ้ สวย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  โอ้ยสวยนี่สวยนี่สวยอยู่ ไปเชียร์นี่หนีอย่างนั้นก็ได้